สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นมื้อเที่ยงแล้วนะคะ ลักหิวมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ร้านอาหารร้านนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ ไม่ใช่บ้านคนนะคะ เป็นร้านอาหารนะคะ เขาบอกว่าอาหารเนี่ยเป็นสไตล์ที่เป็น colonial นะคะ colonial food ก็คืออาหารยุคดั้งเดิมสมัยก่อนเลยนะ ดูซิว่าเขากินอะไรกันแล้วมันอร่อยไหมนะ ก็ตามกันเข้าไปดูเลยค่ะ
Okay.
ร้านนี้นะคะก็จะเป็นสไตล์อังกฤษค่ะ แล้วก็เป็นยุคที่เป็นอังกฤษ colonial ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นอเมริกานะคะ อังกฤษที่ว่าเนี่ยนะคะก็เป็นชาวอังกฤษที่มาก่อร่างสร้างตัวในประเทศอเมริกาในช่วงต้นๆค่ะ ก็จะนำวัฒนธรรมอาหารการเป็นอยู่มาด้วยนะคะ แล้วก็บ้านเรือนแถวนี้นะคะที่ลักขับรถผ่านมานะคะ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะคะ บ้านเมืองเนี่ยเหมือนกันเป็น pattern นะคะ
ตอนนี้นะเราได้อาหารแล้ว เนี่ย fruit salad นะ fruit salad นะ มีโรยชีสด้วย แฮมกับบิสกิตนะ แล้วบิสกิตเขาก็จะหน้าตาแปลกๆนะ เขาบอกว่าเขากินกันแบบนี้เนาะเมื่ออดีต ก็ลอง taste ให้ดูแล้วกันนะ ไม่ชอบชีสนะ เดี๋ยวจะเกลี่ยออก แล้วก็จะมีสับปะรดเนาะ แล้วก็มีพีช ลองพีชก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ราดด้วยโยเกิร์ต แล้วก็บิสกิตนะเปิดมาก็มีแฮมอยู่2ชิ้นนะ ก็ดีนะ อุ่นๆเลย
Okay.
ตอนนี้ก็ถึงเวลาขนมกับ afternoon tea แล้วนะ apple pie นะ ขนมกับกาแฟหรือว่าชานะ ความชวนอ่ะ ง่วงมากเลยทุกคน แล้วก็อากาศข้างนอกกำลังหนาวเลยนะ นี่ก็จะช่วยได้เยอะเลย ตอนนี้หลังจาก afternoon tea กับพายแอปเปิลเสร็จแล้วนะ เราก็จะไปต่อกันที่ไหน เดี๋ยวติดตามดูนะ ขอปลุกตัวเองก่อนนะ